ครับขณะนี้นะครับก็อยู่ที่น้ำตกสามหลั่นนะครับ แต่ตอนนี้มาอาจจะไม่มีน้ำพี่น้องนะครับ เดี๋ยวเราไปดูข้างในกันเลยพี่น้องนะว่าสวยงามขนาดไหนนะครับ ไปกันเลย
ไกลอยู่นะ
ไม่ไกลหรอก ป่าสัตว์ป่าเยอะ เกือบครึ่งกิโลอะ โอ้เนี่ยนี่ก็ทางน้ำไหลเนี่ย นี่ป่าดิบพี่น้องเอ้ย น้ำตกสามหลั่น เขาบอกมันไม่มีน้ำนะครับ โอ้ ขออนุญาตตดหน่อย โอ้ป่าธรรมชาติมากพี่น้อง ป่าไผ่ ไผ่แบบธรรมชาติเลย ตอนนี้นะครับเรามาก็เกือบเย็นแล้ว นะ เดี๋ยว ไปเรื่อยพี่น้องเพราะว่าลุงแอร์ก็ไม่เคยมาที่พี่น้อง เฮ้ย นะ ดูทาง แต่เขาบอกแล้วนะครับกรมกรมป่าไม้บอกแล้วครับว่าไม่มีน้ำนะครับ น่าจะเป็นแถวๆนี้แหละพี่น้อง ผู้มีแต่ป่าไผ่ มีที่พักผ่อนด้วย นี่ โอ้ต้นไม้ พูดง่ายๆกันมาดูธรรมชาตินะครับ น้ำตกสามหลั่นนะครับ มีคนมาร่วม สุขกับเราด้วยนะครับ โอ้พี่น้องเลย ต้นไผ่นั่นเลยนี่เนี่ย นะโอ้ นะครับ เดี๋ยวดูข้างหน้าดูข้างหน้า ไปดูข้างหน้ากันนะครับดูข้างหน้ากันนะครับ คน คนมาเดินดินออกแล้ว เดี๋ยวเดี๋ยว โอ้ยที่พักผ่อน พี่น้องใกล้แล้วมั้ง อย่าบอกครับผมก็ไม่เคยมานะพี่น้อง นี่ น้ำตกสามหลั่นครับ จังหวัดสระบุรีนี่ ตกใจขวัญเอ๋ยมากุ๊ก ปู่ย่าตายายอย่าทักอย่าทวงลูกหลานเด้อ ลูกหลานมาเที่ยวเด้อ นะเรามาขอถ่ายคลิป เฮ้ย พี่น้องเลย มีแต่ป่าไผ่นู้นนะ ป่าไผ่นะ โอ้ มีเป็นแถวนี้มั้งมันตกนี่
อืม นี่แค่นี้
เขาคงจะทำกั้นไว้นะพี่น้องนะครับ นี่นะครับ เราก็ทำไว้ด้วยอะไรด้วยนะครับ สามหลั่นเดินได้หน่อยพี่น้องนะครับมีแต่ป่าดอกไม้ วันนี้เรามาลุย ลุยป่ากันพี่น้องลุยป่ากัน โอ้ ดูข้างหลังผมมีแต่ป่าไผ่เลย นะ โอ้นี่ไงเจอแล้วเจอแล้วเจอแล้ว ถึงแล้วถึงแล้ว น้ำตกสามหลั่น อืม โอ้อยู่หน้านู้นพี่น้อง โอ้ เจอเจอแล้ว แต่ไม่มีน้ำนะพี่น้องนะ เรามาเที่ยวชมธรรมชาตินะครับ นี่ ถึงแล้ว เขาบอกว่า น้ำตกสามหลั่น น้ำแห้งกรอกเลยนะครับ โอ้ยคงจะถ่ายรูปยากพี่น้องเลย เนาะ <coughs> โอ้ถึงแล้วน้ำตกสามหลั่นพี่น้อง นะครับ นี่ครับ เดี๋ยว มันมีมีทางข้ามไป นะครับเดี๋ยวพาไปดูน้ำตกสามหลั่นนะครับตอนนี้น้ำไม่มีไหลนะครับ นี่ครับ ในวันที่พระอาทิตย์กำลังตกดินนะครับตอนนี้ที่บ่ายสามกับสี่โมงนะครับ ย้อนแสงนิดๆนะครับพี่น้อง นี่คือน้ำตกสามหลั่นนะครับช่วงนี้ยังไม่ถึงหน้าฝนนะครับ ก็อาจไม่มีน้ำนะครับ ให้ดูให้ดูครับพี่น้องให้ดู ก็มีน้ำนิดหาปูหาปลากินไม่ได้นะครับอันนี้ สัตว์ป่าสงวนนะครับ เคเคครับเคเค พี่น้องเดี๋ยวเราขึ้นบนกันนะครับ น้ำตกสามหลั่นนะครับ สามหลั่นสามขั้นมั้งนะครับเพราะมีสามขั้น นี่เลยนะครับส่วนมากก็จะมากางเต็นท์กันนะครับ
มีน้ำ
จะมี อะไรน้อยๆเดี๋ยวมาดูข้างบนกัน เหนื่อยแล้ว ย้อนแสง หนึ่งสองสามเขาก็กั้นไว้นี่หว่า นู่นไง พี่น้องยอดแสงกลับทางพี่น้องกลับบ้านนะ แค่พร้อมเบาคอแล้วพี่น้องนะ อืม ตาเขาป่าเฮ็ดพี่น้อง หาไม่ได้เด้อกระจับเอาเด้อ น้ำตกสามหลั่นนะครับในทางขึ้นน้ำตกสามหลั่น ใครอยากมาเที่ยวพี่น้องตอนนี้ฝนยังไม่ตกก็มีไม่ค่อยมีนะครับตอนนี้ ตะวันเริ่มคล้อยนะครับ เห็นอะไรพี่น้อง ป่านู้น
มันเคยเดินขึ้นไปได้อยู่ เห็นคนเดินขึ้นไป
ขึ้นไปจนสุดสายน้ำมันแหละถึงเขายอดเขาน่ะ
โอ้